นี่ครับขัดออกแล้วนะครับ เอาน้ำราดดูนะครับ ปุ่มไม้มะค่านะครับ ขนาด จากซ้ายไปขวานะครับ เมตรสามสิบนะครับ จากล่างขึ้นบนเป็นเมตรสี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ คูณเมตรคูณหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ความหนาก็คือสี่เซนแล้วก็สี่เซนครึ่งนะครับ นี่คือข้างหน้านะครับ สวยมากเลยนะครับ ยังไม่ได้ขัดนะ ยังไม่ได้ขัดลึกนะครับ ขัดแค่ลอกสีออกเฉยๆนะครับ ปุ่มสวยมากนะครับ ใกล้ๆอีกทีนะครับ เดี๋ยวน้ำราดดูนะครับ นี่ข้างหน้านะครับนั่นข้างหน้านะครับ เดี๋ยวดูข้างหลังนะครับ